สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อเรามีผ้าไหมที่จะไปส่งอยู่ทั้งหมดสี่ผืนนะคะนี่ลูกค้าเจ้าเดียวนะคะ สั่งผ้าไหมสี่ผืนนะคะ มีลายไหนบ้างนะคะ นี่ลายแรกเลยนะคะ ลายแรก เขาเรียกว่าลายโฮลแปรขนอง แปรขนองแปรก็คือ อ่าถ้าเป็นภาษาไทยนะคะก็คือ หันหรือกลับ ขนองก็คือหลังก็คือ ถ้าแปลนะคะ ก็คล้ายๆว่าลายที่มันหันหลังให้กัน เขาเรียกว่าโฮแปรขนองนะคะ เป็น ลายผ้าโบราณนะคะ อันนี้คือผืนแรกนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าผืนนี้ จะเป็นเครือสมอ เครือสมอนะคะ สังเกตได้จาก มันจะมีเส้นเล็กๆมา เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเครือสมอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะว่าเครือสมอกับเครือธรรมดามันต่างกันยังไง นะคะ อันนี้อีกลายหนึ่ง เครือสมอจะมีเส้นเล็กๆขั้นมาแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นเครือธรรมดาไม่ใช่เครือสมอเนี่ยก็จะไม่มีเส้นขั้นก็คือเราก็ทอไปปกติ นะคะ จะไม่มีเส้นเล็กๆขั้นขั้นขั้น แบบนี้นะคะ อันนี้คือ คือความต่างระหว่างเครือสมอกับเครือธรรมดานะคะ แต่ตัวนี้เป็นลายผ้าโบราณนะคะที่ หายากหายากแล้วก็ราคาก็จะ ค่อนข้างสูงกว่าลาย ลาย ปกติ เพราะว่ามันเป็นเครือสมอด้วยนะคะผืนนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท นี่เลยผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็จะเป็นลาย เขาเรียกว่าลายอะไรอะ ลายอะไรเนาะ จำชื่อลายไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นสามตะกอเหมือนกันนะคะสามตะกอแต่เป็นเครือธรรมดานะคะ เป็นเชิงช้างบนล่าง นะคะ สีเขียวมรกต นะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวมรกต นี่เลย จะเป็นดอกใหญ่ๆตรงกลาง แล้วก็เชิงช้างบนล่างเลยนะคะ เป็นเชิงสองข้าง ตีนแดง นะคะ
อ่ะ โอเค
ผืนนี้ราคาก็จะถูกลงกว่าผืนเมื่อกี้หน่อยนะคะ คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันอยู่ร้อยเดียวนะคะ ต่อไปผืนที่สามกับผืนที่สี่นี่จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าสั่งสองผืน ลายนี้เขาเรียกว่าลาย นางสนมนะคะ
อืมให้ดูปืนเดียวก็ได้
สังเกตนะคะ ลายนางสนมนะคะ ลายนางสนมเนี่ยจะมีการทอขั้นนะคะ ระหว่างลาย โฮลโฮลนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าปณะนะคะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นนะคะ เขาเรียกว่าสี่ปณะถ้าห้าชั้นก็คือห้าปณะ นะคะ ถ้าทอลายแบบนี้ทั้งผืนเขาเรียกว่าลายโฮล นะคะ แต่ทีเนี้ยลายนางสนมเนี่ยเราจับลายโฮลมารวมกันกับลาย ทั่วไป นะคะโดยมีเส้นเหลืองเหลืองเหลืองแดงนี้เป็นตัวคั่นนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือลายนางสนมสังเกตได้เลยนะคะอาจจะไม่ได้คั่นด้วยลายนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นลายไหนก็ได้แต่ถ้ามีการคั่นแบบนี้เขาเรียกว่าลายนางสนม นะคะแล้วก็เชิงบนล่างเลย นะคะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวกางให้ดูอีกนี่ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่า ที่ถ่ายมาสีมันซีดหรือเปล่าแต่ถ้าผืนจริงก็สีปกติสีสีไม่ได้ ไม่กลัวว่าในกล้องมันซีดไหม
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ใกล้เคียงอยู่
โอเค นี่นะคะ ที่จริงก็อยากให้ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งแต่ว่า <laughs> เนื่องจากว่าเพิ่งพับไปแล้วนะคะพับตะกี้เพราะว่าจะเตรียมเอาไปส่งให้ลูกค้านะคะ
เจ้าเดียวใช่ไหม
เจ้าเดียวนะคะสั่งสี่ผืน
ที่ไหนอ่ะ
นะคะอยู่ที่สังขะนะคะจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ เมื่อวานก็ส่งให้ลูกค้าอยู่ห้วยทับทันนะคะ เป็นท่านรองอยู่ห้วยทับทันสองผืน ผืนนั้นสวยมากเลยนะคะแต่ก็แล้วแต่ความชอบเป็นผืนสีเขียว นะคะลายโคมไฟสีเขียวกับ ลายอะไรหรอกสีฟ้าจำไม่ได้ <laughs> สองผืนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถ โทรมาสอบถามได้หรือก็ ไม่ก็ทักมาทาง inbox ก็ได้นะคะที่เพจครูหนิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ราคาอยู่ที่ พันห้าห้าสิบ ก็มีนะคะแต่ถ้าพันห้าห้าสิบส่วนใหญ่แล้วก็คือปกติขายอยู่ที่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ถ้าพันห้าห้าสิบนี้จะเป็นราคาลดเนื่องจากว่าบางผืนอาจจะไม่เต็มสองผืน นะคะก็อาจจะมีลดให้บ้างหรืออาจจะเป็นลายง่ายๆอ่ะก็ก็จะขายราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะคะแต่ผืนพวกนี้นะคะทำยากเนี่ย ทำยากแล้วก็ต้องย้อมหลายรอบต้องอบหลายรอบ นะคะก็จะค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยนะคะ ค่ะสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก็ได้นะคะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า แปด แปดนะคะ หรือไม่ก็เพจคุณหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
โอเค เนาะ
อ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปส่งผ้าไหมทั้งสี่ผืนค่ะสวัสดีค่ะ